แวะนัดหมู่บ้านอันนี้พี่น้องนี่ก็ซื้ออันนี้ อัน ป่นปลาเนาะแล้วก็นี่สามสิบบาทเราไปเฮ็ดทอดไก่ผักก็ได้นำเราไปแล้ว เป็นอัน หมู่บ้านพี่น้อง พอได้เว้าได้คุยกันพอได้ขาย
ยี่สิบบาทป่ะ
ชิลิปหาซั่นแล้วก็ทอดขายดีไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆ หมดพอดีหนึ่งข่อยก็ชิ้นหนึ่งแล้วกับชิ้นหนึ่ง เปล่าได้ฝนกำลังไล่ดากมาว่าหันมันตกค้ำอยู่พุ่น ผักเสี้ยนดองแม่ค้าผักเสี้ยนดอง ลูกค้าผักดองผักเสี้ยน <laughs> เว้าเว้าเข้ากันบ่ได้ลูกค้ากับแม่ค้านี่
ของ
ของสันฝนแล้วบัดนี้
ย่านย่าน
<laughs> มืดมาแล้ว
นัดที่แล้วก็เจอแล้วเนาะ
เออ
อันนี้ตัก
พี่น้องกินข้าวหิวข้าวแวะตลาดอันนัดหมู่บ้านชุมชนพี่น้อง นี่เมือง ผักนี่รวมมิกผักแบบชาวบ้านน้ำหัวน้ำสวนพี่น้อง แล้วเพิ่นตำยัง ตำแก้วนี่พี่น้องป่นปลาสั่นปลากับปลาดุกนะบ้านน้องน่ะ ก็เลยเออเพิ่นทอดโครงไก่น้ำนี่ค่ะพี่น้อง กินพี่น้อง ง่ายๆสไตล์แบบนี้ค่ะ แล้วขนมหวานก็พี่ อืมคุณนะ ใช่แหละค่ะพี่น้องอ่าอีสานบ้านเฮาเนาะอ่ะโรตีก็มีนะอืมนี่ อันนี้ก็ไว้ให้ลูกเนาะขนมหวานก็เหลือเฟือผลไม้ก็มี ของลูกก็คือนู่น นั่นอาหารเฮ็ดแล้วพี่น้องอืมไข่ดาว แต่ของเราก็นี่ของแซ่บพี่น้อง กินอันใดก็นี่แหละนี่ของมักเลยนี่เห็นบ่นี่ ซื้อเลยนี่พี่น้อง ชุดเนี้ยเท่าไหร่ ผักเนี้ยจานนี้กับเอ่อน้ำพริกเนี้ยยี่สิบบาทชุดเนี่ยพี่น้องนะ มาพี่น้องหิว ไปแว่นอ่าออกมาเราก็แวะนัดน้ำหมู่บ้านอืมมีมีอันนี้พี่น้องนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ มะเขือคืนมะเขือหึนนะพี่น้อง มักหลายในของมักเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง พูดนะผักธรรมชาติผักข้างหัวข้างสวน <laughs> แล้วก็ทั้งเฮ็ดทั้งแล่นออกมาขายอันฝนกับลมก็สิมาแล้วก็โอ้ยเอิ้นแม่ค้าก็อันแนวเพิ่นเฮ็ดอยู่บ้านเพิ่นเนาะเออมันก็ธรรมดาเนาะอืม ชุดเนี่ยยี่สิบบาทนะคะ ก็อิ่มได้เหลือพุ่นละพี่น้องสองคนเนี่ยก็คืออิ่มเนาะแต่ข่อยผู้เดียวนี่แหละพี่น้องมันก็ธรรมดาเนาะเขาก็ซื้ออยู่ซื้อกินได้เนาะเฮ็ดกินได้อยู่ค่ะแต่ว่าเวลาเขาออกไปข้างนอกก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง มาสดน้ำกันสวยๆน้ำกันแซ่บพี่น้อง อืมรสชาติอ่าโอเคนะ แซ่บอืม ว่าเอาเจ้าคือกินข้าวสีเนี่ยเป็นข้าวกล้องเด้อพี่น้องข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่นะแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ปนกัน อือหือ ของมักเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ อือหือ บ่ได้เอาขากล้องใหญ่มาตั้งอืม จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง อืม อืมแซ่บหลาย อืม ถึงเฮาซื้อแต่ว่าเฮาซื้อมาเฮาบ่แม่นว่าอืมแบบว่าอันนี้แบบว่าชาวบ้านเนาะพี่น้องชาวบ้านที่เพิ่นเฮ็ดขาย อืมเนี่ยพี่น้องของโปรดเนาะมะเขือหืนนะเป็นคำเลยเพราะว่าลูกเพิ่นบ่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 ใหญ่คักมักกินพี่น้อง อันนี้คือความชอบส่วนบุคคลเด้ออืมแซ่บพี่น้องเอ๋ยอ่ะอืมอืมโครงไก่ทอดทอดฮ้อนๆใหม่ๆเนี่ยตอนแรกว่าสิจอดหมองร้านปิ้ง ปิ้งโครงไก่ปิ้งอันนี้แหละ ปิ้งเนื้อไก่ไม่เท่านั้นเท่านี้สิบบาทอิหยังนั่นแหละฝนพี่น้อง โอ้ยยังมือหนึ่งถือมือหนึ่งกินเนาะโอ้ยจังใดกะขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้องขออนุญาตกินกันหิวน้ำ <laughs> เพิ่งมาหอดบ้าน ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเป็นอาหารที่ของมักอีสานบ้านเฮาอาหารพื้นบ้านที่หาเฮาถึงเฮาบ่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเฮาหาซื้อกินได้ เป็นการที่ว่า กินแล้วเราก็โอ้เนาะเราไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ถ้ามีอยู่ใกล้บ้านเราที่เพิ่นเฮ็ดขาย แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดขายก็คือชาวบ้านเฮาพี่น้องผักนี่ก็ผักแบบตามฮั้วตามสวนนี่ดีเนี่ยพี่น้อง อืมขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า